คลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่อง ขึ้นลิฟท์ที่โรงพยาบาล พนักงานทำความสะอาดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ทุกๆวันเธอจะต้องเข้าเวรทำความสะอาดตั้งแต่ตี 5แต่มีวันหนึ่ง เธอไปถึงโรงพยาบาลเร็วกว่าปกติ ประมาณตี 4เห็นจะได้ วันนี้เธอมีหน้าที่ต้องไปทำความสะอาดที่ห้องดับจิต และขณะที่เธอกำลังจะเดินไปขึ้นลิฟต์
ทำไมวันนี้มีคนยืนรอหน้าลิฟต์เต็มไปหมดเลย สงสัยมาส่งคนไข้ฉุกเฉินมั้ง
คนที่ยืนรออยู่กับเธอต่างก้มหน้าก้มตาเหมือนไม่สนใจอะไร สีผิวก็ดูคล้ำๆผิดปกติ และพอลิฟต์มาถึง ประตูลิฟต์เปิดออก ก็มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งที่รู้จักกันเดินออกมา
อ้าวว่าไง ยืนรอลิฟต์คนเดียวไม่กลัวผีเหรอ
ไม่น่ากลัวเลย นี่ไง มีคนรออยู่ด้วยตั้งเยอะแยะ
ฮะ เออ
บุรุษพยาบาลคนนั้นอยู่ดีๆก็รีบเดินหนีจากเธอไป แต่แล้วเธอก็เดินเข้าลิฟต์ไปพร้อมกับกลุ่มคนพวกนั้น
เออ ไปชั้นไหนกันคะ
ไม่มีเสียงใครตอบเธอมา เธอก็เลยไม่ได้กดไปที่ชั้นอื่น และเมื่อลิฟต์มาถึงที่ชั้นห้องดับจิต พยาบาลคนหนึ่งก็ทักเธอ
มาแต่เช้าเลยนะ ขึ้นลิฟต์มาคนเดียวไม่กลัวผีเหรอ
ฮะ อะไร ไม่ได้มาคนเดียวนี่
ขณะนั้นเอง พอเธอหันกลับไป กลุ่มคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง ผิวหนังก็เริ่มไหม้ผุพอง แล้วก็มองมาที่เธอ บุรุษพยาบาลที่ลงลิฟต์ไปเมื่อกี้ก็วิ่งตามเสียงขึ้นมา
เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อยู่ดีๆก็กรี๊ดแล้วก็สลบไป
เมื่อกี้ฝ่ายข้างล่างเขาโทรขึ้นมาบอกให้ผมลงไปรับศพที่ถูกไฟไหม้ประมาณ5คนเนี่ยมาไว้ที่ห้องดับจิตเนี่ยครับ
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ INNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่นี่ ที่เดียว